หุ้นที่ Price to Book Value Ratio น้อยกว่า 1 เป็นหุ้นที่น่าสนใจจริงหรือเปล่า เป็นหนึ่งในคำถามที่นักลงทุนเนี่ยถามเข้ามาบ่อยนะครับ ซึ่ง Price to Book Value Ratio เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งใน ratio ที่นักลงทุนใช้เพื่อพิจารณาเรื่องของความถูกความแพงก่อนที่จะเข้าลงทุนในหุ้น ปกติแล้วเนี่ยถ้ามันยิ่งต่ำเนี่ยมันก็ถือว่าเรายิ่งได้ของถูกยิ่งสูงเนี่ยเท่ากับว่าเราได้ของแพงนะครับเทียบกับค่าเฉลี่ยตัวเองในอดีตก็ว่าไปหรือว่าเทียบกับอุตสาหกรรมก็ได้ครับก็สำหรับสูตรการคำนวณเนี่ยมันก็อาจจะไม่ซับซ้อนนะครับก็ใช้ราคาหุ้นหารด้วยมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นแล้วก็จะได้ตัว Price to Book Value Ratio ออกมาแล้ว ดังนั้นถ้าดูจากสมการนี้มันง่ายมากเราก็แบ่งออกมาเป็น 2 ส่วน การที่ Price to Book Value Ratio จะน้อยกว่า 1 ได้เนี่ยมันอาจจะเกิดมาจาก 1 ราคาหุ้นมันต่ำเกินไปนะครับก็อาจจะมาจากหลายสาเหตุเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคนไม่มั่นใจในเรื่องของผลประกอบการ มีข้อเสียเฉพาะตัว มีปัจจัยลบเฉพาะตัวเข้ามาหรือเกิด panic sell ในช่วงสั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ราคามันต่ำแต่อีกส่วนหนึ่งคือมูลค่าทางบัญชีมันสูง แต่คนไม่มั่นใจว่าไอ้มูลค่าที่สูงเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับมันมีโอกาสที่มูลค่าทางบัญชีที่สูงเนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันเกิดจากการที่บริษัทเอาเงินที่เป็น equity ไปซื้อลงทุนในสินทรัพย์ที่ในที่สุดมันมีมูลค่าน้อยลงนะครับอย่างเช่นหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยบางทีเขาก็เอาส่วนของผู้ถือหุ้นไปปล่อยสินเชื่อ ซึ่งเวลาปล่อยสินเชื่อแล้วบางทีมันก็จะมีการตั้งสำรองนะครับหรือว่ากลุ่มปิโตรเคมีไปซื้อวัตถุดิบมาแล้วสุดท้ายราคาน้ำมันลงก็จะมีการตั้ง stop loss เกิดขึ้น ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก่อนที่นักลงทุนจะมองว่า Price to book value ratio ที่ต่ำกว่า1เนี่ยดีจริงหรือเปล่าต้องเข้าใจก่อนว่าหุ้นของเราเนี่ยมันต่ำ1เพราะอะไร
แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับนักลงทุน